อนุโมทนาสาธุบุญหนุนชีวิต บุญลิขิตนำทางสว่างใส เป็นมนุษย์ผุดผาดงามบาดใจ หากเกิดในชั้นฟ้าสง่างาม ขอกุศลดลใจใสผ่องผุด บุญบริสุทธิ์เหนือสิ่งใดในโลกสาม งามพิลาสบาดใจในทุกยาม ทั่วเขตคามงามแท้ไม่แพ้ใคร อนุโมทนาสาธุกุศลสร้าง จิตปล่อยวางห่างทุกข์สุขสดใส จิตสะอาดปราศจากเหตุกิเลสใด งามนอกในใสผ่องส่องนิพพาน การอนุโมทนาสาธุในสิ่งที่ผู้อื่นสร้างความดี ถึงขั้นทำให้คนเราไปเกิดในสวรรค์ได้เลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม การอนุโมทนาสาธุ คือการร่วมยินดีในบุญของผู้อื่นนั้น ก็ใช่ว่าจะเป็นบุญที่ทำได้ง่ายๆ อย่างตื้นเขิน หากแต่บุญจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีความศรัทธาเลื่อมใส ในบุญของผู้อื่นอย่างแท้จริงเท่านั้น อานิสงส์ที่จะพึงได้จากการอนุโมทนาบุญนั้น เทียบได้เป็นผลกำไรจากการใช้จิตทำบุญ ไม่ต้องลงทุนเอง ถ้าได้ทำอย่างตั้งใจจริง ด้วยจิตยินดีอย่างเต็มเปี่ยม ในคุณงามความดีที่ผู้อื่นทำ ก็อาจได้บุญมากถึงที่สุด กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน หนูเด็กหญิงพิมรพัฒน์ฝางแก้ว ขอนำท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการนำทางนำธรรม และสไตล์สบายพิมพ์พิมรพัฒน์กับอาตมา CHANNEL สตูดิโอค่ะ บุญกิริยาวัตถุ10ประการ คือสิ่งอันเป็นที่ตั้งแห่งการทำบุญ หรือกล่าวอย่างง่ายๆว่า การกระทำที่เกิดเป็นบุญ เป็นกุศล แก่ผู้กระทำดังต่อไปนี้ 1. บุญสำเร็จได้ด้วยการบริจาคทาน คือการเสียสละนับแต่ทรัพย์ สิ่งของเงินทอง ตลอดจนกำลังกาย สติปัญญา ความรู้ความสามารถ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่น โดยส่วนรวมรวมถึงการละกิเลส โลภะ โทสะ โมหะ ออกจากจิตใจ จนถึงการสละชีวิต อันเป็นสิ่งมีค่าที่สุด เพื่อการปฏิบัติธรรม 2. บุญสำเร็จได้ด้วยการรักษาศีล คือตั้งใจรักษาศีล และการปฏิบัติตนไม่ให้ละเมิดศีล ไม่ว่าจะเป็นศีล5หรือศีล8ของอุบาสกอุบาสิกา ศีล10ของสามเณร หรือ 227 ข้อของพระภิกษุ เพื่อรักษากาย วาจา และใจ ให้บริสุทธิ์สะอาด พ้นจากกายทุจริต 4 ประการคือ ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ละเว้นจากการลักทรัพย์ ละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม และเสพสิ่งเสพติดมึนเมา อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท วจีทุจริต 4 ประการคือ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดปด ไม่พูดเพ้อเจ้อ และไม่พูดคำหยาบ มโนทุจริต 3 ประการคือ ไม่หลงงมงาย ไม่พยาบาท ไม่หลงผิดจากทำนองคลองธรรม 3. บุญสำเร็จได้ด้วยการภาวนา คือการอบรมจิตใจในการละกิเลส ตั้งแต่ขั้นหยาบไป จนถึงกิเลสอย่างละเอียด ยกระดับจิตใจให้สูงขึ้น โดยใช้สมาธิปัญญา รู้ทางเจริญและทางเสื่อม จนเข้าใจอริยสัจสี่ คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค เป็นทางไปสู่ความพ้นทุกข์ บรรลุมรรคผลนิพพานได้ในที่สุด 4. บุญสำเร็จได้ด้วยการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ คือการให้ความเคารพผู้ใหญ่และผู้มีพระคุณ 3 ประเภทคือ ผู้มีวัยวุฒิได้แก่พ่อแม่ ญาติพี่น้องและผู้สูงอายุ ผู้มีคุณวุฒิหรือคุณสมบัติ ได้แก่ครูบาอาจารย์ พระภิกษุสงฆ์ และผู้มีชาตวุฒิได้แก่พระมหากษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ 5. บุญสำเร็จได้ด้วยการขวนขวายในกิจการที่ชอบ คือการกระทำสิ่งที่เป็นคุณงามความดี ที่เกิดประโยชน์ต่อคนส่วนรวม โดยเฉพาะทางพระพุทธศาสนา เช่น การชักนำบุคคลให้มาประพฤติปฏิบัติธรรม มีทาน ศีล ภาวนา เป็นต้น ในฝ่ายสัมมาทิฏฐิ 6. บุญสำเร็จได้ด้วยการให้ส่วนบุญ คือการอุทิศส่วนบุญกุศลที่ได้กระทำไว้ ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งปวง การบอกให้ผู้อื่นได้ร่วมอนุโมทนาด้วย ทั้งมนุษย์และอมนุษย์ ได้ทราบข่าวการบุญการกุศลที่เราได้กระทำไป 7. บุญสำเร็จได้ด้วยการอนุโมทนา คือการได้ร่วมอนุโมทนา เช่น กล่าวว่าสาธุ เพื่อเป็นการยินดี ยอมรับความดี และขอมีส่วนร่วมในความดีของบุคคลอื่น ถึงแม้ว่าเราไม่มีโอกาสได้กระทำ ก็ขอให้ได้มีโอกาสได้แสดงรับรู้ ด้วยใจปิติยินดีในบุญกุศลนั้น ผลบุญก็จะเกิดแก่บุคคลที่ได้อนุโมทนาบุญด้วยนั่นเอง 8. บุญสำเร็จได้ด้วยการฟังธรรม คือการตั้งใจฟังธรรมที่ไม่เคยได้ฟังมาก่อน หรือที่เคยได้ฟังแล้วก็รับฟัง เพื่อได้รับความกระจ่างมากขึ้น บรรเทาความสงสัย และทำความเห็นให้ถูกต้องยิ่งขึ้น จนเกิดปัญญาหรือความรู้ ก็พยายามนำเอาความรู้ และธรรมะนั้นนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ สู่หนทางเจริญต่อไป 9. บุญสำเร็จด้วยการแสดงธรรม คือการแสดงธรรมไม่ว่าจะเป็นรูปของการกระทำหรือการประพฤติปฏิบัติด้วยกาย วาจา ใจ ในทางที่ชอบ ตามรอยบาทองค์พระศาสดา ให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่บุคคลอื่น หรือการนำธรรมไปขัดเกลากิเลสอุปนิสัย เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น ให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธา มาประพฤติปฏิบัติธรรมต่อไป 10. บุญสำเร็จได้ด้วยการทำความเห็นให้ตรง คือความเข้าใจในเรื่องบาปบุญคุณโทษ สิ่งที่เป็นแก่นสารสาระ หรือที่ไม่ใช่แก่นสารสาระ ทางเจริญทางเสื่อม สิ่งอันควรประพฤติ สิ่งอันควรละเว้น ตลอดจนการกระทำความคิดเห็น ให้เป็นสัมมาทิฏฐิอยู่เสมอ บุญกิริยาวัตถุทั้ง 10 ประการนี้ ผู้ใดได้ปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือยิ่งมากจนครบ 10 ประการแล้ว ผลบุญย่อมเกิดแก่ผู้ได้กระทำมากตามบุญที่ได้กระทำ ยิ่งได้มีการเตรียมกาย วาจา ใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ตั้งใจจรดเข้าสู่ศูนย์กลางกาย หยุดในหยุด เข้าไปแล้วก็ยิ่งได้รับบุญมหาศาล ตามความละเอียดประณีตที่เข้าถึงยิ่งยิ่งขึ้นไป สนับสนุนโดย คุณวิเนตร คำหนุน และร้านข้าวมันไก่นายแก้ว ดุสิต ทางรายการนำทางนำธรรม และสไตล์สบายพิมพิมพ์ลภัสกับอาตมา CHANNEL สตูดิโอ ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมรายการทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ได้ให้เกียรติรับชมและติชมรายการของเราเรื่อยมา ขอกราบขอบพระคุณค่ะ สำหรับวันนี้หนูเด็กหญิงพิมพ์ลภัสฝางแก้ว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเรามาเจอกันในโอกาสต่อไปนะคะ ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ ธรรมะสวัสดีค่ะ